สวัสดีครับ ช่วงนี้เราจะส่งเบนซ์เกือบเกือบ วันเว้นวันเลยนะครับ นี่วันนี้เราชม E ตัวใหม่กันบ้างนะครับ คันนี้ก็จะเป็น E สี่ประตูนะครับ เป็น E สามร้อยโฉมปัจจุบัน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เช่นเคยนะครับ มา K-Stance ทรงต้องหล่อแน่นอนนะครับ แล้วก็เราต้องจัดให้วิ่ง นุ่มๆเนียนๆนะครับ จำไม่ติดนะครับ ภายนอกนะครับ คันนี้เจ้าของเลือกใช้เป็น bcforged นะครับ เป็นรุ่น สามแปดสอง เอส นะครับ เป็นก้านบรัด ขอบโพลิตนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูทรงไกลๆก่อนนะครับ คันนี้ล้อหน้ามีขนาด เก้า นิ้วนะครับ จับคู่กับยาง สอง สี่ ห้า สาม ห้า ยี่สิบ นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็น สามแปดสอง ที่เป็นหมุดดำพิเศษด้วยนะครับ เต็มซุ้มพอดีนะครับ ส่วนด้านหลังล้อมีขนาด สิบ นิ้วนะครับ จับคู่กับยาง สอง เจ็ด ห้า สาม สิบ ยี่สิบ ของ Kumho นะครับ เป็นตัว พี เอส เก้าหนึ่ง ตัวท็อปนะครับ ให้ดูทรงมุด พอดีเป๊ะๆนะครับ ถ้ายืนมองนี่โห อมใช้ได้นะครับ เช่นเคยนะครับ เจ้าของก็ขอนุ่มๆนะครับ แล้วก็หลังต้องอมเท่านั้นนะครับ แต่ ขับเข้าหมู่บ้านมาลูกระนาดเยอะนะครับ ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ ก็ถือว่าท้องกำลังดีนะครับ ไม่เตี้ยมากนะครับ ช่วงล่างคันนี้ก็จะเป็นตัว hdrive Euro Spec นะครับ เป็นตรงรุ่น ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะครับ ก็เรื่องปรับเซตไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ทางเราเชี่ยวชาญ แน่นอนอยู่แล้วฮะ สเต็ปนี้นะครับ ล้อแท้ bcforged นะครับ ยาง Kumho นะครับ ช่วงล่าง Euro Spec ของ hdrive นะครับ ครึ่งวันจบนะครับ จริงๆก็มาเช้ากลับเย็นได้เลยนะครับ ทางเราเอาของมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า ทรงหล่อเหลือเกิน นี่คลิปนี้เราก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ขับเบนซ์ขับ บี เอ็ม นะครับ อยากได้ทรงดีๆนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ มาที่ K-Stance เรารับจบทุกเคสนะครับ ขอบคุณครับ